สวัสดีทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube Channel boonserm chaiwong นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมา สาธิตนะครับ อินเวอร์เตอร์แปลงไฟ ที่ทำการดัดแปลงจากระบบ 12 โวลต์ เป็น 220 โวลต์ AC Pure Sine Wave นะครับ ผมดัดแปลงให้มันเป็นระบบ High Volt ก็คือรับไฟ DC 300 โวลต์ แล้วแปลงลงมาเป็น AC 220 โวลต์ ซึ่งเอามาใช้ในเครื่องกับเครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้านทั่วๆไปได้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมมีระบบ ไฟ DC เข้ามาแล้วนะครับ ก็เลย เปลี่ยนจาก อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะที่เป็น ให้ดูใกล้ๆอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะเดิมทีมันจะเป็นDC 12 โวลต์ to AC 220 โวลต์ Pure Sine Wave นะครับ เดิมทีเนี่ยผมใช้อยู่ในบ้าน และใช้แบตเตอรี่แล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์2แผง แต่ว่าตอนนี้ ทำการ อัปเกรด ไฟ DC ให้เป็น 300 โวลต์แล้วนะครับก็เลย แปลงตัวนี้ ให้เป็น High Volt ก็คือรับไฟ DC เข้ามา 300 โวลต์ แล้วก็แปลงให้ไปเป็น AC 220 โวลต์นะครับ ส่วนไอชุด แปลงไฟเดิม ก็ ผมได้ประกอบอินเวอร์เตอร์ขึ้นมาใหม่เป็น อินเวอร์เตอร์ที่ Input 24 โวลต์ DC แล้วยกเป็น 220 โวลต์ AC เป็นแบบ ใช้หม้อแปลงเทอร์ลอยนะตัวนั้นก็กำลัง วัตต์ค่อนข้างสูงก็ยังใช้อยู่ในบ้านนะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็จะเอาทั้งสองตัวนี้มา ผสมกันนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในบ้าน แต่ตัวนี้นี่ที่จะเอามาทดลองให้ดูนะครับ ผมได้ทำการ ดัดแปลงก็คือเดิมทีเนี่ย ตรงนี้นะจะมี MOSFET อยู่ 12 ตัว เป็นสวิตช์ยกไฟจาก 12 โวลต์ขึ้นไปเป็น 300 โวลต์ DC นะฮะแล้วก็จะมีหม้อแปลง ก็คืออะไรพวกนี้ ผมถอดออกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะให้มีที่ว่างสำหรับใช้ วางชุด จ่ายไฟ ให้กับ บอร์ด ไดรฟ์ที่เป็น SPWM นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น switching power supply ที่ จ่ายไฟ 12 โวลต์ กำลังกระแสได้อยู่ที่ประมาณ 1.5 แอมป์นะครับก็จะมาเลี้ยงวงจรส่วนนี้ แล้วก็ส่วนของ ไฟเข้านะครับเดิมทีเนี่ยมันก็จะเข้าแล้วก็มาผ่านหม้อแปลงทำการยกไฟขึ้นมาผมก็ ตัดชุดนั้นออกหมดเลยแล้วก็เอา ไฟ DC เนี่ยมาต่อเข้ากับชุดไฟสูงเลยนะครับก็จะ ได้เป็นไฟ 300 โวลต์ DC เข้ามาป้อนให้กับ ชุด ขับกำลังนะครับส่วน IGBT ตัวนี้ก็ยังคงเดิมนะครับ TBE ตัวนี้เป็นขนาด 3,000 วัตต์เนี่ยเขาจะใช้ TBE IGBT 4 ตัวนะครับ ส่วนที่เพิ่มมาใน วงจรนี้ ของเดิมของ ของ TBE เนี่ย เขาจะไม่มี line filter นะฮะชุด line filter เนี่ยผมก็พอดีไป ซื้อแผงวงจร อินเวอร์เตอร์แอร์เก่าๆมาแล้วพอดีไปเจอไอ้ตัว line filter ของเขานะก็เลยเอามาใส่เปลี่ยนค่าใส่ค่า capacitor ให้มันเหมาะสมนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมเคยได้ถ้าหลังจากที่ผมได้ทำการ อัปเกรดแล้วก็เปลี่ยน ใส่ line filter พวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยทดลองใช้งานอยู่ก็ หลายเดือนแล้วนะฮะก็ไม่มีปัญหาเรื่องของ การเกิดการ spark แล้วทำให้เครื่องชำรุดเสียหายก็ไม่มีนะฮะ ส่วนไอ้พวกนี้ผมก็ใส่กันเข้าไปอย่างนั้นแหละ เผื่อว่าจะมี อะไรล่ะ การ spark ที่ข้ามเข้ามา ทำให้บอร์ดโมดูล controller ก็เสียหายเนี่ย ก็กันเอาไว้เฉยๆก็ดีกว่าไม่มีนะครับแต่ว่าผมว่าที่ส่วนที่สำคัญคือเรื่องของการฟิลเตอร์ตรงนี้มันก็จะช่วยได้เยอะ เดิมทีผมใช้ในบ้านก็ใช้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นพวก อะแดปเตอร์คอมพิวเตอร์ก็ใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้งานได้ดีเป็นปกติ แล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะเอามา ทดลองกับปั๊มน้ำปั๊ม submerse ขนาดแรงครึ่ง นะครับบ่อลึกอยู่ที่ประมาณ18 เมตร ท่อขนาด2นิ้วเดี๋ยวจะทดลองนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 มกราคม 2540 ขอ 2564 นะครับ เวลาก็อยู่ประมาณสัก 11 นาฬิกา แดดไม่ค่อยไม่จัดนะฮะวันนี้ เดี๋ยวจะมาวัดไฟด้าน DC วัดไฟที่ได้มานะครับ ก็จะได้อยู่ 328 โวลต์ DC นะครับ จะมาทดลองให้ดูว่า ขนาด 3,000 วัตต์เนี่ย สามารถที่จะสูบน้ำ ได้ไหม ตอนนี้ผมป้อนไฟเข้ามาในอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไฟจะออกมาจากนี่ นะครับ เข้าอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยนะครับ ผมจะเปิดอินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ผมเปิดอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ จะมาวัดไฟ AC ทางด้านขาออก ไฟ AC ด้านขาออก จากอินเวอร์เตอร์ วัดได้ 224 โวลต์นะครับ ครอบไปก่อน ตรงนี้เดี๋ยวจะวัดเป็น AC ไว้นะครับ จากสายมันไม่แน่น ถ้าสายแน่นก็คือไฟจะนิ่งๆอยู่ที่ 224 โวลต์ AC นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะยกคัตเอาท์ ปั๊มน้ำตัวนี้ผมต่อ AC แล้วก็ไปผ่านคัตเอาท์แล้วก็ผ่านชุด สตาร์ทของปั๊ม submerse นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดู พอดี AC AC หาทำช่องว่างให้ใส่ แคมมิเตอร์อีกสักตัวนะ เพื่อจะวัด แคมมิเตอร์ AC โอเคเดี๋ยวจะวัด AC ตอนสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้ผมสับคัทเอาท์ขึ้นแล้วนะครับ จะเห็นว่าโหลด AC ตอนนี้อยู่ที่ 5 แอมป์ นะครับ มาดู นี่คือปั๊มขนาด 1 แรงครึ่งนะครับ ท่อขนาด 2 นิ้ว ความลึกบ่ออยู่ที่ ความลึกของปั๊มนะครับอยู่ที่ 18 เมตรนะฮะ ได้น้ำอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ด้วยแดดที่ไม่จัดสำหรับวันนี้นะครับ มาดู ไฟที่ กระแสไฟที่กินนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.7 แอมป์ AC นะครับ เดี๋ยวจะไปวัดทางด้าน DC บ้างนะครับ DC อ๋อโทษยังไม่ได้สับ selector DC เนี่ยกระแสกินอยู่ที่ 3 แอมป์ นะฮะ จะเห็นว่า เครื่องก็สามารถที่จะรันทำงานได้แล้วก็กินกระแสได้ กินกระแสไม่เยอะนะครับ ด้าน DC ส่วนไฟ อันนี้ตกลงมาจาก 220 โวลต์หรือ 200 โวลต์ก็น่าจะอยู่ที่ ความผันแปรของพลังงาน DC ที่หาได้ก็คือแสงแดดนั่นเองนะครับ อุณหภูมิของซิงก์ก็ อุ่นๆไม่ร้อนนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ อาจจะมี อินเวอร์เตอร์เก่าๆอยู่แล้ว มี แผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถที่จะ ขับไฟมีมาจ่ายให้กับ อินเวอร์เตอร์ของท่านได้เนี่ยท่านก็เอาสามารถที่จะ นำมาแก้ไขดัดแปลงแล้วก็ เอามันกลับมาใช้งานได้นะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นอินเวอร์เตอร์ของ สำหรับใช้กับปั๊มน้ำโดยเฉพาะนะฮะวงจรก็จะเป็น AN 900 ของอาจารย์เสรี แล้วก็ โมดูลจะเป็น TM 35 นะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็มันจะมาเกี่ยวกับการใช้ ตัวอินเวอร์เตอร์ pure sine wave สำหรับเอามาดัดแปลงแล้วก็ ลองทดลองในเรื่องของ กำลังว่าสามารถที่จะใช้กำลังได้มากน้อย ขนาดไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ทาง YouTube Channel boonserm chaiwong ยังไงก็ฝากช่วย กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ